เพื่อนเฟซ YouTube นะครับ วันนี้ก็มาซ่อมเครื่องซักผ้า LG มันขึ้น D กับ E นะครับ การขึ้น DE นี่ก็คือมันตัดการทำงานเลย เราไม่สามารถที่จะกดทำงานได้ เดี๋ยวมาดูวิธีการซ่อมและเทคนิคการซ่อมครับ ดูกันครับสำหรับเครื่องนี้ก็เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เป็น 14 กิโลนะครับผม เวลาเรากดปุ่มเปิดนะครับ แล้วก็ลองกด start ดูนะครับ มันขึ้น DE อย่างนี้นะครับ จริงๆไม่ได้เกี่ยวกับ pressure หรือว่าตัวอื่นๆนะครับ ตัวนี้เกี่ยวกับตัวเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับ จะเป็นแม่เหล็กที่สัมผัสตรงนี้เนาะนี่ครับ พอผมเอาแม่เหล็กมานี่ครับ วางไว้อย่างนี้ มันก็จะทำงานเลยนะครับ นี่ครับ เครื่องเริ่มทำงานแล้วครับผม นี่ครับเครื่องเริ่มปั่นเนาะนี่ครับขยับแล้วนี่ครับเขาก็จะปั่นทำงานทันทีนะครับ เพราะว่าเซ็นเซอร์เสียนะครับ ตัวนี้สำหรับเครื่องนี้แล้วก็มาแก้ไขกันว่าจะแก้ไขยังไงนะครับ พอหมุนเสร็จแล้วผมจะยกออกนะนี่ครับ มันก็จะตัดเลยนะครับขึ้น E เหมือนเดิม เดี๋ยวมาดูที่แก้ไขกันครับ พอถอดออกมานะครับ มันจะอยู่ฝั่งที่เราเอาแม่เหล็กวางเนาะเป็นเซ็นเซอร์ตัวนี้ครับนี่เป็นเซ็นเซอร์สัมผัสนะครับ เทคนิคการแก้ไขนะครับ เราก็ตัดแล้วก็ต่อตรงเลยนะครับ ไม่ต้องใช้แม่เหล็กนะครับผม เดี๋ยวเรามาทำดูกันเลยครับ เพื่อนเฟซเพื่อน YouTube ครับผมนี่ครับ มันจะมี2เส้นนี้เนาะเพื่อนก็ปอกสายนะครับแล้วก็พันเอางี้เลยครับ พันให้มันติดกันแล้วก็พันด้วยเทปพันสายไฟนะครับแล้วครับนี่ประมาณนี้เนาะอันนี้เราก็ปล่อยไว้อย่างนี้แหละครับ ทีนี้พอเราได้อย่างนี้แล้วเนาะแล้วเราก็มาทดสอบนะครับว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับ แล้วเราก็จะปลั๊กนะครับ กด start กดเปิดก่อนกด start นะครับนี่ครับ ถ้ากด start มันไม่ขึ้น P แสดงว่าเครื่องใช้งานได้ปกตินะครับ นี้มันอยู่ในระบบปั่นนะครับ เพราะว่าตอนที่เขาซักเขากดระบบปั่นไว้นะครับนี่โอเคนะครับนี่จะปั่นแล้วครับ ก็โอเคประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองซักดู แต่ว่าระบบนี้ตัวนี้นะครับ เสีย2อย่างก็คือตัวนี้ก็เสียด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวปิดก่อนครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันหมุนเลงนะครับ คือทีนี้เจ้าตัวนี้เสียนะครับ ระบบปล่อยน้ำตลอดเวลาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะแก้ไขกันยังไง เดี๋ยวมาดูกันต่อครับ